สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงวางศิลาฤกษ์อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินี ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางโรคเด็ก สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีวันนี้ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินไปยังสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินี ศูนย์การแพทย์เฉพาะทางโรคเด็ก ซึ่งสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี และมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กสร้างขึ้น เพื่อรองรับการให้บริการทางการแพทย์ แก้ปัญหาความแออัด และเพิ่มพื้นที่ให้บริการ พร้อมด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยในการรักษาให้มากขึ้น และเพื่อเฉลิมพระเกียรติในโอกาสที่ทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ซึ่งได้พระราชทานนามอาคาร โดยเป็นอาคารสูง ยี่สิบเจ็ด ชั้น สำหรับเป็นศูนย์การรักษาพยาบาลเด็กที่ทันสมัยที่สุดในประเทศ และมีความพร้อมในการรองรับและให้บริการการรักษาด้วยเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัย และห้องค้นคว้าวิจัย ประกอบด้วยศูนย์ความเป็นเลิศด้านโรคไข้เลือดออก และศูนย์เชี่ยวชาญพิเศษเฉพาะทางโรคเด็ก ห้า ศูนย์ได้แก่ศูนย์เชี่ยวชาญพิเศษจักษุวิทยา ศูนย์เชี่ยวชาญพิเศษกุมาร โสต สอ นาสิก ศูนย์เชี่ยวชาญพิเศษอุบัติใหม่ ศูนย์เชี่ยวชาญพิเศษโรคมะเร็งเด็ก และศูนย์เชี่ยวชาญพิเศษผู้ป่วยเด็กพิการ นอกจากนี้ยังเปิดให้บริการคลินิกเฉพาะทางโรคเด็ก สิบ คลินิก ได้แก่โรคต่อมไร้ท่อ ทารกแรกเกิดกลุ่มเสี่ยง โรคไต โภชนาการ โรคระบบทางเดินอาหารและโรคตับ โรคผิวหนัง โรคภูมิแพ้และโรคข้อ จิตเวชเด็กและวัยรุ่น พัฒนาการช้าและโรคพันธุกรรม รวมถึงพื้นที่สำหรับการค้นคว้าวิจัย ศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์การวิจัย และแลกเปลี่ยนกับสถาบันนานาชาติ คาดว่าจะเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในการนี้พระราชทานพระราชวโรกาส ให้คนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และชาวต่างชาติที่เคยพักพิง ณ ศูนย์พักพิงสภากาชาดไทยจังหวัดตราด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท แสดงความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงให้ความช่วยเหลือก่อนจะอพยพไปยังประเทศที่สาม ทั้งนี้สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี เดิมเป็นโรงพยาบาลเด็ก เปิดทำการตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด สำหรับเป็นสถาบันหลักในการดูแลรักษาเด็กเฉพาะทางแห่งเดียวในประเทศไทย และเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้พระราชทานชื่อเป็นนามสถาบัน